มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าชายอับดุล อาซิม แห่งบรูไน สิ้นพระชนม์ขณะพระชนมายุ สามสิบแปด ชันษา เว็บไซต์ อ้างโดยสถานีโทรทัศน์วิทยุแห่งบรูไนนะคะ รายงานว่าเจ้าชายอับดุลอาซิม พระโอรสในสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่าน ฮัสซันนัน โบเกียแห่งบรูไน สิ้นพระชนม์ลงแล้วเมื่อเวลา สิบนาฬิกาแปดนาที ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ขณะมีพระชนมายุ สามสิบแปด ชันษา โดยพิธีฝังพระศพจะมีขึ้นในเย็นวันเดียวกันนี้ค่ะ เว็บไซต์ของแหล่งข่าวจากบรูไนเปิดเผยว่าเจ้าชายอับดุลอาซิม ทรงเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมาสักพัก และว่าจะมีการไว้ทุกข์ภายในบรูไนเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน โดยทุกคนจะสวมชุดสีขาวค่ะ ข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายอับดุลอาซิม รัชทายาทลำดับที่ สี่ ของราชวงศ์บรูไน และเป็นผู้หนึ่งที่สนับสนุนการต่อสู้ของกลุ่ม แอล จี บี ที สร้างความตกใจในโลกโซเชียลที่มีผู้คนเข้ามาแสดงความเสียใจอย่างมากมายนะคะ ล่าสุดค่ะเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ The Star ของมาเลเซีย รายงานข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายอับดุลอาซิม โดยอ้างแหล่งที่มาเดียวกัน ที่ยังระบุเพิ่มเติมถึงการไว้ทุกข์สำหรับประชาชนบรูไนว่า ผู้หญิงมุสลิมให้สวมผ้าคลุมศีรษะสีขาว ส่วนผู้คนที่ไม่ใช่มุสลิมให้สวมปลอกแขนสีขาวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ